ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เขาก็มีพร้อมให้คุณหมด แถมยังราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สะดวกปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลัง ร้านนั้นชื่อว่า OverTopup ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว Mir โฟร์ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมมีอัปเดตหลายเรื่องเนี่ยมาฝากทุกคนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาง wemix play dot com แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะลุ้นสัตว์ทองไปพร้อมกัน หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการสะสมเจ้าตัวนี้อยู่นานพอสมควรเลย จนเผลอลืมไปแล้วว่าเฮ้ย นี่เรา ได้มากขนาดนี้เลยเหรอ คือตอนแรกเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะดองนะ แต่ว่าเราตั้งใจที่จะเอามาอัพในส่วนของ relic คือเจ้า relic ตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ถ้วยสีขาวมันใช้พวกนี้อยู่ นี่นะครับผมจะกดให้ดูเห็นไหม ผมก็เลยต้องเก็บเอาไว้ยังไม่เอาไปแลก และตอนนี้ผมก็สามารถอัพ relic เนี่ยขึ้นมาเป็นขั้นที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้หมดแล้ว เหลือแค่อันสุดท้ายเท่านั้น โอ้โห ถ้าได้ขั้นที่สองครบหมดเนี่ย บอกเลยว่าแจ่มนะ เพราะว่า relic เนี่ยมันได้ในส่วนของ buff effect ติดตัวด้วย นั่นก็คือ skill passive นั่นเอง เห็นไหมว่าถ้าเราได้ครบเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น ถึงแม้จะไม่มากนะ แต่ก็เก่งขึ้นแหละ อืม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันจะได้เพิ่มโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop โชคดีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ทำขึ้นมาเป็นขั้นที่สอง ยังไงลองไปหาดูนะ บางอันเนี่ยวัตถุศักดิ์สิทธิ์บางอัน มันสามารถที่จะหาได้ง่ายมากๆ เพราะว่ามันเป็นของที่เราหาได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่บางอย่างเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวผมคิดว่าสักวันก็น่าจะอัพได้นั่นแหละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการแลกมาเลยแล้วกัน เจ้าตัวนี้ผมจะแลกแบบเต็ม steam เลยนะ ปั๊บ นี่ แล้วเราก็หย่อนลงไปในการปลดผนึก ปั๊บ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  อืม จากนั้นผมจะทำการเร่ง speed ก่อนในส่วนของรอบแรก แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าต่างของ wemix Play ผมมีในส่วนของการ stake สามหกศูนย์ แล้วก็มีประกาศเกี่ยวกับ wemade ด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำการแยกหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่ง เป็นการสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมายถึงอะไร ปึ๊บ อ่า ผมจะทำการ นี่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเกิดมันผสมได้สัตว์แดงนะ ย้ำนะครับว่ามันต้องได้สัตว์แดงอีกหนึ่งตัว ถ้าผสมแล้วมันไม่ได้เนี่ย ก็คือไม่ได้ อ่ะใส่ลงไป อันนี้จะยังไม่เร่งนะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่หน้าต่าง wemix play dot com กัน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่แพลตฟอร์มของ wemix play dot com เรียบร้อยแล้ว มีใครสังเกตไหมว่าเกมที่มันติด สิบ Top สิบ อยู่เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง แต่ที่สังเกตได้อย่างง่ายๆเลยก็คือ mir M ตอนแรกเนี่ย จำนวนผู้เล่นที่ออนไลน์มันสูสีเกือบๆเท่าๆกับ mir สี่ เลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันร่วงลงไปได้เยอะขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะมีการอัปเดต patch ที่ ทำให้บอทเนี่ยไม่สามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารเกมนี้เหมือนกัน ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตเกมเออทุกคนผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง เมื่อวานเนี้ยผมลองเล่นเกมเนี้ย ไอ้มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะแต่เป็นคาสิโนออนไลน์ รู้ไหมว่าถ้าเกิดทุกคนมีโอกาสได้เข้าไปเล่นเนี่ย อย่าได้เข้าไปเลยนะ มัน <laughs> แบบว่า <laughs> มันก็มีพวกเกมสล็อตมีอะไรให้เราเล่นนั่นแหละ แต่โอกาสที่จะได้เนี่ยน้อยมาก อย่าเข้าไปเล่นนะ มันเป็นเกมผลาญตังค์ดีๆนี่เอง หรือถ้าใครอยากลองเนี่ยก็ลองได้เผื่อไม่เชื่อผม แต่บอกเลยว่าอย่าเข้าไปเลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของอัปเดตกันดีกว่า คือทาง wemade เนี่ยได้แจ้งไว้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะมีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในส่วนของแพลตฟอร์ม wemix Play ซึ่งการยกระดับครั้งนี้ เขาจั่วหัวไว้เลยว่าบริการเดิมพันเกมกำลังจะมาในเร็วๆนี้ ก็คือเกม Staking Service Coming Soon มันแปลว่าโปรแกรม Staking ทั้งหลายเนี่ยมันกำลังจะกลับมาทุกคน และการกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆ แต่เดิมเนี่ย มันจะมีแค่หน้าต่างในส่วนของการที่เราไปลง Stake สามหกศูนย์ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เราต้องเข้ามาที่หัวข้อ GameFi หัวข้อนี้มันจะเป็นแหล่งรวมกลุ่มนักลงทุนทั้งหมดเลย คุณอยากลงทุนอะไร คุณสามารถที่จะมาได้ที่โปรแกรมของ GameFi มันจะมีตั้งแต่ Staking Reflect ก็คือการหลอมเหรียญ Reflect Swap ก็คือการเหมือนการแลกเปลี่ยนเหรียญ แล้วก็ Pool Pool เหมือนกับ การที่เราเอาเหรียญ ไป จะบอกว่ายังไงดี เวลามีคนแลกเปลี่ยนเหรียญขึ้นมา ถ้าเราเอาเหรียญไปลงทุนในกลุ่มที่คนแลกเปลี่ยนกันเยอะๆ เราก็มีโอกาสที่จะได้ค่าธรรมเนียมส่วนหนึ่งจากการแลกเปลี่ยนของพวกเขา แล้วก็ในส่วนของการยืมเหรียญ wemix อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ยังไม่ได้ใช้บริการพวกเขานะ ในส่วนของเจ้าตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ที่เขาจะเปิดเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็คือเขาจะเปิดในส่วนของเกม Staking Service เราจะต้องคลิกเข้ามาที่หัวข้อนี้ Staking หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ไป คือเราสามารถที่จะเลือกดูได้ว่าเราต้องการที่จะ Stake สามหกศูนย์ หรือจะเป็นเกม Staking ถ้าดูจากที่เขาประกาศนะเห็นไหม ตาม Stake สามหกศูนย์ ของ Play Staking บริการเกม Staking ช่วยให้ผู้ใช้สามารถรับโทเค็นเกม คือ Stake สามหกศูนย์ เนี่ย รางวัลที่ได้เราจะได้เป็นเหรียญ wemix แต่ในส่วนของเกม Staking รางวัลที่เราจะได้เราจะได้เป็นเหรียญของเกมนั้นๆ ก็เหมือนกับ Hydra Staking ก่อนหน้านี้นั่นแหละครับท่านผู้ชม ทีเนี้ยเขาบอกว่าเมนูเดิมพันเนี่ยจะถูกเพิ่มในหน้าเดิมพัน แล้วก็การเดิมพันแต่ละครั้งอาจให้โทเค็นเงินฝากและรางวัลที่แตกต่างกัน ก็คือเหรียญของเกมไหนที่ได้รับความนิยมเยอะราคามันก็จะดี นอกจากนี้คุณยังสามารถค้นหาการเดิมพันขั้นเทพของ mir M คือมันจะมี ดี วาย Staking ในส่วนของเหรียญ Dogma ใช่ไหมผมจำชื่อมันไม่ได้กับเหรียญโดนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็มี Triple S ของ อาร์ โอ เอส ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่หลายๆคนลืมมันไปแล้วล่ะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาจะทำการเพิ่มเหรียญ Aqua Staking เข้ามา ก็คือเกมตกปลาที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ก็จะมีให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาลง Staking เช่นกัน แต่การเดิมพันครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะใช้เหรียญทอร์นาโดหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมมันเขียนไว้ว่าการเดิมพันทอร์นาโดและการเดิมพันเพร์ลเป็นสองบริการที่แตกต่างกัน และจำนวนโทเค็นที่เดิมพันโครอลซึ่งเป็นโทเค็นเกมของ World Fishing Championship จะถูกสะสมและอ้างสิทธิ์เป็นรางวัล อ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่นะท่านผู้ชม แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าเกมตกปลาเนี่ยมันจะมีให้กลุ่มนักลงทุนเข้าไปเดิมพันเหรียญอย่างแน่นอน และมันจะเปิดทันทีเมื่อวันที่เกมเปิดในวันแรก อันนี้ไม่ต้องรอกันเลยนะ สามารถที่จะเข้าไปร่วมสนุกกับพวกเขาได้ และเขายังมีภาพตัวอย่างให้ดูเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีให้เลือกระหว่าง Stake สามหกศูนย์ แล้วก็เกม Staking นี่ไงทุกคน World Fishing Championship Staking Season หนึ่ง เหรียญของเกมนี้สามารถที่จะเอามาลง Staking ได้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่เกมนี้เปิดแล้ว ราคาของเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ในช่วงแรกๆ ราคาเหรียญมันดีแน่นอน ถ้าใครคิดจะลงทุนขอให้รอไปอีกสักหนึ่งเดือน แล้วเราจะได้เห็นราคาที่แท้จริงของมัน อย่าเพิ่งรีบนะครับทุกคน ไม่ต้องรีบ ยังไงก็ได้อยู่แล้วในส่วนของการ staking เห็นไหมมันก็จะมีเกม mir M ด้วย แล้วก็ Rising of Star อันเนี้ยผมเนี่ยได้ทำการยังจำได้ไหมที่ผมได้เหรียญ wemix ที่ได้รางวัลครั้งนั้น หนึ่งพัน เหรียญ ผมยังไม่ได้ขายออกไปนะ ผมเอาไปลง staking ตรงนี้ไว้ทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่คือเกม Rise of Star และมันได้ทำการเปิดให้กลุ่มนักลงทุนเนี่ยเข้ามาลง staking ไว้เป็นซีซั่นที่สองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด และผมก็ได้เอาจำนวนเหรียญ wemix ที่ผมได้ฟรีอ่ะที่ wemade แจกให้นะตอนนั้นเอามาลง staking ไว้ แต่ไม่อยากให้ทุกคนเอามาลงไว้นะ เพราะว่าราคาเหรียญเจ้าตัวเนี้ยมันตกลงไปเรื่อยๆเลย ตอนแรกเนี่ยราคามันก็เหมือนจะดีอยู่ แต่ไม่เป็นไร มันเป็นเงินเย็น ผมก็จะทิ้งไว้นี่แหละจนกว่าจะจบซีซั่นเลยแล้วกัน เนี่ยผมลง staking ไปทั้งหมด สี่แสน กว่าเหรียญ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณสองเดือนมั้งครับ ได้ประมาณ หมื่นเอ็ด แต่บอกเลยว่าราคาต่ำเตี้ยเรียดินมาก ถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปลงเกมอื่นดีกว่านะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปลุ้นสัตว์ทองกันดีกว่า มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ตัวอะไรบ้าง ทุกคนคิดว่ารอบนี้ผมจะได้หรือเปล่าสัตว์ทอง หลายๆคนเนี่ยหลังจากที่ผสมแล้วก็รู้สึกแบบท้อแท้ผิดหวังสิ้นหวังในชีวิตเป็นอย่างมาก อย่าว่าแต่พวกคุณเลย ผมก็เหมือนกัน เล่นมาจนจะสองปีแล้ว สัตว์ทองสักตัวก็ยังไม่มี แล้วเราจะต้องทำยังไงหรอ เราถึงจะสามารถมีเหมือนอย่างคนอื่นเขาได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อกมันออกมาแล้วกัน โอ้ยังเร่งความยังไม่ครบเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเร่งไปเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ยังเหลืออีกแปดกล่อง อ่ะ ใส่ลงไป อันนี้จะเร่งตั้งแต่ลงเลย แล้วเดี๋ยวเรามาผสมไปพร้อมกัน ปึ๊ด อ่า ได้ครบแล้วนะ ทีนี้เราต้องกลับไปที่คลัง เพราะว่าของเนี่ยอยู่ในคลัง ไป ไปที่คลังกัน อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่คลังกระเป๋าของตัวละครบัตคุงแล้ว นี่ไง สัตว์แดงผมมีทั้งหมดสามตัว และผมคิดว่ามันจะต้องได้แน่นอนละหนึ่งตัวที่ผสมออกมา ไม่ได้ให้มันรู้ไป แต่ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่ว่า ไอสัตว์แดงที่ผสมออกไปเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่หัวข้อผสม แล้วเราก็ไปที่ศิลาวิญญาณ หายาก เอ้า เตาจะแตกแล้วนี่ แสดงว่ายังไงก็ได้ผสมแน่นอนทุกคน เอาละนะ ปึ๊ด เอ้ย มาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย ตัวอะไรนะ ขออย่าซ้ำได้ไหม ปั๊บ โอ้โห ซ้ำครับท่านผู้ชม ถ้าซ้ำเนี่ยสามารถผสมได้เลย อ่ะ เปิดอีกตัวแล้วกัน ปึ๊ด เฮ้ยได้ตัวอะไรซ้ำไหม อึ๊บ โอ้โหตัวนี้ไม่ซ้ำทุกคนปีศาจไฟเขาเพลิงแต่ว่ามันดีไหม ไม่รู้นะไม่เคยสังเกต skill ของสัตว์ตัวนี้สักที ผสมอีกดีไหมพอแล้วล่ะผมคิดว่าเอาสัตว์แดงดีกว่า อ่ะผมจะใส่ลงไปแล้วนะจึ๊บ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ปื๊ด เออเออต้องกดอันนี้ออกทีนี้ก็มาที่ตรงนี้อ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไป ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า เอาแล้วนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอเคปุ๊ด อึ๊บ อ้าว ไม่ได้สัตว์ทองแต่ก็ไม่ซ้ำว่ะรอบนี้ได้สัตว์แดงสองตัวแบบไม่ซ้ำทุกคนเฮ้ยแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ เฮ้ยโอเค แต่จริงๆก็อยากได้สัตว์ทองอ่ะ
신나는 기분인데
เห็นไหมไม่ซ้ำสามารถเปิดใช้งานได้
어디다 쓸까?
โอ้โห ได้มังกรมังกรอะไรนะตัวนี้มังกรแสงสว่างมี เป็นสัตว์อันเอสายฟาร์มโดยเฉพาะเลยอ่ะอยากได้มานานแล้วหลายๆคนเนี่ยได้แต่ผมเนี่ยไม่ได้ แสดงว่าผมขาดสัตว์แดงอีกห้าตัวเท่านั้นก็จะแบบครบเต็ม steam อ่ะทุกคน คิดดูว่าแต่สัตว์ทองเนี่ย ยังแบบ มันมีตั้งเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าตัว เมื่อไหร่มันจะเป็นแสงสว่างวาบๆขึ้นมาสักหนึ่งตัวก็ยังดี จะต้องให้รออีกนานสักแค่ไหนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย